คุณผู้ชมครับ แบงค์ ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทนะครับ
เปิดมาแล้วโหม่งสกัดไว้ได้ครับ
เดินทางกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่อง
กลับมาที่ไทย
ยู ยี่สิบสาม ปีกับสปป.ลาวนะฮะซึ่งนัดแรกแพ้ไป
เตะไป เต็มเรียบร้อยเลยครับ
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งประตูต่อเบียดแย่งไว้ได้ครับแล้วไหลเข้ามา
ส่วนนัดที่สองก็เอาชนะกลับคืน มาได้ ห้า ประตูต่อศูนย์และ
เศรษฐสิทธิ์เคาะต่อมา
ปุรเชษฐ์เองก็มีบทบาทสำคัญในเกมที่เอาชนะ
แล้วยิงลูกนี้สองต่อ
ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็คือทำประตูได้ด้วยซึ่งเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะขอพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับปุรเชษฐ์
ก็ไหลแล้วครับปุรเชษฐ์ทอดสนิทครับซัดลูกสองให้กับไทยมิดฟิลด์จากเมืองทองยูไนเต็ดครับทำประตูได้ครับ
ทอดสนิทกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ถึงความมั่นใจที่ได้กลับมาจากแคมป์ทีมชาติจะสามารถต่อยอดในการต่อสู้ตำแหน่งการลงสนามในเลกที่สองให้กับเมืองทองของเราได้มากน้อยแค่ไหนอาตามมาฟังกันครับ
บอลจากเศรษฐสิทธิ์ครับ ไหลต่อมาให้กับปุรเชษฐ์แล้วยิงเข้าไปครับ ก็ต้องชมเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ด้วยครับจากทีมเชียงรายครับ
ก็สนุกดีครับก็มีแต่เพื่อนๆก็สนุกครับ ทุกคนก็ช่วยกันเล่นดีครับ ก็ มั่นใจขึ้นครับ ก็ เหมือนปลดล็อกตัวเองได้ในระดับหนึ่งครับ
แล้วเราคิดว่าทำเต็มที่ไหม
ก็เต็มที่ครับ
อืม
ก็ทำให้เขา ทำให้เขาเห็นนะครับ ก็เพราะครอบครัวคอยให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีช่วงหนึ่ง ที่แม่ขึ้นมาอยู่ด้วยครับ คอย
อืม
แบบเตรียมอาหารอะไรอย่างงี้ให้กินอะไรอาหารดีๆให้กินครับ
กำลังใจ
ให้ให้ให้กำลังใจตลอดครับ แบบเวลาไม่มีชื่ออย่างงี้พ่อแม่ก็บอกไม่เป็นไรครับ ก็สู้ สู้ต่อไปครับ
อืม ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้น
อ่าก็คือแบบไม่ได้น้อยลงหรือว่า
ใช่ครับ ก็ คอยพัฒนาตัวเองตลอด
ครับ อืม
ก็บอกว่าแบบ ให้แบบ พิสูจน์ให้เห็นในเลกสองเนี่ยครับ เขาจะให้โอกาสมากขึ้นครับ ถ้าเราพิสูจน์ให้เขาเห็นตอนซ้อมตอนอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยครับ
ครับเขาพูดถึงตอนที่เราไปทีมชาติไหม
ก็ ไม่ไม่ค่อยได้พูดครับ <laughs> ใช่ครับ
แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นในในตัวแบงค์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เตรียมตัวเต็มที่ครับเนี่ยครับก็ฝึกซ้อมวิ่งเต็มที่ครับ
มาถึงวันนี้
<laughs> มาถึงก็วิ่งเลย <laughs> ใช่ยังวิ่งเพราะผมซ้อมที่นู่นทุกวันเลยครับ
วิ่งเลย ยังฟิตอยู่นะเนี่ย อ๋อ
ซ้อมที่ทีมชาติ
ครับพูดถึงทรงผมหน่อย มันเกิดอะไรขึ้นกับทรงผม
ผมไม่ชอบ แบบเวลาวิ่งวิ่งแล้วแบบต้องมาปัดคอยปัดผมตลอดมันรำคาญครับ <laughs> รำคาญแบบเวลาต้องแบบผมมันปัดต้องปัดอะไรอย่างงี้ตลอด
อ๋อ
ผมเลยเปลี่ยนไว้อย่างงี้ครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
คือ เหรอปกติเราเป็นคนผมตรงหรือว่าผม อย่างนี้อยู่แล้ว
มันก็อยากโศกครับแต่มันไม่ได้อยากโศก
และอันนี้ไปไปทำยังไงครับ
ไปทำไปทำมาให้
ววิธีบอกได้ไหมบอกได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ก็ให้เขาทำให้ครับ
อ่าฮะตั้ง
ก็บอกให้เขาให้รูปเอารูปให้เขาดูอย่างเงี้ย
ตั้งใจอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อย่างนี้ต้องเซตไหมครับ
ไม่ต้องครับปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ
มีมีไอดอลมีต้นแบบเอาแบบให้เขาดูไหม
ไม่มี
ก็คืออยากได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อืม บ้าง
ก็เลยทำอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเฉยอันนี้สงสัยส่วนตัว
<laughs>
โอเคขอบคุณแบงค์มาก
ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทนะครับคือผลผลิตอะคาเดมี่เมืองทองของเราในรุ่นเดียวกับชาญณรงค์นะฮะซึ่งก็เป็นนักเตะรุ่นใหญ่ของทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้นะครับเขาเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันละครับและตอนที่
เบียดแยกมาได้ครับแล้วไหลเข้ามา เศรษฐสิทธิ์เคาะต่อมาหลุดแล้วยิงลูกนี้สองต่อศูนย์เลยครับ
ลงเล่นในระบบอะคาเดมี่ของเมืองทองปุรเชษฐ์ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครในรุ่นนั้นเลยนะฮะ
ครับซัด
ก็ให้กำลังใจปุรเชษฐ์นะครับพิสูจน์ตัวเอง
มิดฟิลด์จาก Muangthong United ครับทำประตูได้ครับ
ชนะใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้รับโอกาสลงสนามให้ได้ต่อเนื่องในเลกที่สองของทีมเมืองทองของเรานั่นเองล่ะครับ
บอลจากเศรษฐสิทธิ์ครับ ไหลต่อมาให้กับปุรเชษฐ์แล้วยิงเข้าไปครับ ก็ต้องชมเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ด้วยครับจากทีมเชียงรายครับ